โอเคครับ
อ่าไม่เป็นไรตื่นเต้นตื่นเต้น อ่าต่อเลยค่ะคุณครู
โอเคครับ ขออนุญาตต่อนะครับ วงกลมสองวงนะครับหรือยังไงครับ
เอาสองวงก่อนก็ได้ค่ะสองวงก่อน
ไม่งั้นเราก็ เรา เราอาจจะจะก๊อปไอ้ข้างบนมาเลยเกมที่หนึ่งมาเลยก็ได้หนึ่งสองสามแล้วก็มาปรับไอ้ อันนี้เอา ไอ้เกมเกมการเล่นอ่ะ
เออพอดีเราเราต้องนำเสนอแผนกี่โมงครับบ่ายสองใช่ไหม
เนี่ย อ่านั่นแหละ ก๊อปก็หนึ่งสองสามมาเลย แล้วก็มาเปลี่ยนเปลี่ยนคำพูดเอา อันนี้ก็แบ่งกลุ่มออกเป็น เพื่อเล่นเกมเนี่ยมาเปลี่ยนชื่อเกมเอา ถ้าสมมติว่ามันมันเยอะไปไงถ้ายี่สิบคนมันอาจจะเยอะไปอย่างนี้เราก็มาแบ่งกลุ่มละสิบคนสองวง
เรา ก็เป็นสองกลุ่มใหญ่แล้วพอเขาทำเป็นแล้วเราอาจจะมารวมเป็นกลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่ง
แล้ว อ่าอาจจะเป็นข้อสี่เพิ่มเข้ามา
เออ
ก็จะเป็นว่าเออ
เราอาจจะแบบว่าให้เด็กเขาแบ่งสองกลุ่มเสร็จเขาก็เล่นกันในกลุ่มของเขาแล้วค่อยมาเข้าวงใหญ่
ครับ
เป็นกลุ่มใหญ่แล้วก็เพิ่มลิงเข้าไปใช่ไหมครับ
อ่าเพิ่มลิงเข้าไปอย่างเงี้ย
อ่าครับ
เพิ่มลิงให้หลายตัวขึ้น
อืม
อันนี้รวม
นักเรียนรวมกลุ่มค่ะนักเรียนรวม
เอ๊ะ อ่านักเรียนเป็น
นักเรียน
อ่า
นักเรียน
เล่นสองกลุ่ม
รวม
รวมเป็นกลุ่ม
เสร็จเนาะ
นักเรียนรวมกลุ่มเป็นกลุ่มใหญ่
นักเรียน
นัก
นักเรียน
นักเรียนทั้งหมด
นะ
อ่านักเรียนทั้งหมด
ต้องบอกว่าหลังจากเล่นแบ่งกลุ่มแล้วไหมครับ
รวมกลุ่ม
จะได้แล้วนักเรียนก็รวมนี้
อ่า
อ่าโอเคจ้ะ
ครับ เอาคิดคิดคำพูดช่วยหน่อยครับ <laughs> พอดีตาม
หลังจาก
หลังจากนักเรียนเล่นแบบแบ่งกลุ่มแล้ว
หลังจากนักเรียน หลังจากนักเรียน
<laughs>
อ่าเล่นจาก กลุ่มย่อยแล้ว เล่นจบเกมแล้วบ่หรือยังไง หรือจากกลุ่ม หลังจากนักเรียนเล่นเสร็จแล้ว
นักเรียนเล่น
เล่นจบเกมแล้ว เอาเอาเอาลองคำพูดนี้ไปก่อนนะถ้างั้น
หลังจากนักเรียนเล่นจบเกมแล้วครูให้นักเรียนรวมเป็นกลุ่มใหญ่
อ่าเล่นจบเกมแล้ว เล่นจบเกมแล้ว ให้ล้อมวงเป็นกลุ่มใหญ่
ให้รวมให้รอให้รวม
ให้รวม เอาให้รวมก็ได้
ให้รวม ให้รวมเออล้อมวงก็ได้ค่ะล้อมวงเป็นกลุ่ม
ให้รวมกันเนาะ
เป็นกลุ่มใหญ่ เพื่อเล่นด้วยกันหรือว่ายังไง
ให้เป็นวง ล้อมวงเป็นกลุ่มใหญ่หนึ่งวงอ่าถูกต้องแล้วก็
โดยเพิ่มไหมครับโดยเพิ่มเพิ่มจำนวน
โดยเพิ่มอ่าโดยเพิ่ม โดยเพิ่ม จำนวน ลิงอ่า
ขอโทษนะคะ เอาคำว่าหลังจากออกได้ไหมคะ ขึ้นต้นด้วยนักเรียนเลยค่ะ
โอเคครับ
อ่าใช่ตามลำดับนั่นแหละโดยเพิ่มจำนวนลิงอ่าโอเค
อ่า เกมที่สองตัวสุดท้ายเอาขอไข่ออกด้วยค่ะ ตรงตรงชื่อเกมที่สองลิงชิงบอลนะคะ เกินมาหนึ่งตัวค่ะ
ขอบคุณครับ
น่าจะพอแล้วเนาะ
เออข้อข้อ ข้อข้อสามด้วยครับนะข้อสามยังเป็นขว้างบอลอยู่ เปลี่ยนจากขว้างบอลเป็นลิงชิงบอล
โอเคไหมครับ
โอเค
อืม
โดย โดยประมาณ
เอาเอาเกมเพิ่มไหมนี่หรือเอาหรือพอแล้ว
น่าจะพอแล้วครับ สามสิบนาทีน่าจะพอพอดีครับ
อาจจะไปขั้นนำไปใช้ ถ้าไปในนำไปใช้
ท่านนำไปใช้
เอ่อจากก็คือเราจะต้องมาช่วยกัน ใช่ไหม
เราเอา
นักเรียน
แบบทดสอบไหมครับแบบทดสอบให้เด็กแบบทดสอบอย่างเช่นอ่าเกมที่เราเล่นมันอาจจะใช้ ทักษะทางด้านใดอาจความคล่องแคล่วว่องไวอย่างนี้เราก็เอาแบบทดสอบมาใช้กับเด็กไหมครับ
แบบทดสอบ
ใช่ ทดสอบนี่ก็คือการปฏิบัตินะครับหรือยังไง
ใช่ครับเป็นเป็นการปฏิบัติอาจจะ วิ่ง ซิกแซกอย่างนี้จับเวลาที่ให้มันมันมีผลกับเด็กด้วยครับว่า
อ่าได้ได้
ว่าเด็ก
อ่า
ว่าเด็กเล่น
มันต้อง
ทดสอบ
ไปแล้วเด็กเกิดอะไรบ้างอย่างนี้ครับเราจะได้
คุณครูคุณครูต้องไปดูตรง อธิบายสาธิตเราสาธิตอะไร
แบบประเมิน
เราอยากได้อะไรเราต้องมาทดสอบตรงนี้ ถูกไหมเราอยากได้อะไร
ครับผม
นี่นี่ใช่ไหม
นี่แหละครับข้อที่สอง
เออ
อ่าเราเราเราเน้นการเคลื่อนที่เนาะครับเราเน้นการ
ข้อที่สองผมจะได้
เออ
เคลื่อนที่ในตรงนี้ แบบทดสอบการเคลื่อนที่ก็อาจจะเป็น วิ่งซิกแซกอ้อมกลวยจับเวลาอย่างนี้ได้ไหมครับหรือ
อ่าเราเราเรียนเราเรียนขว้างบอลใช่ไหม
เราเรียนคล่องบอล
เออเราเล่นเกมขว้างบอลเราเล่นเกม
งั้น
เราการโยนรับบอลเนี่ย
เลี้ยงบอล
อ่าการโยนรับแบบสไลด์แบบ อ่าบอลโยนบอลระดับอกระดับเหนือศีรษะอย่างนี้ได้ไหมครับ
เออใช่ใช่ค่ะ
พร้อมพร้อมกับการสไลด์ไปด้วยใช่ไหม
ก็คือถ้าเราเรียน
พร้อมการสไลด์ไปด้วย
เรา
โอเคครับ
ถูกต้องเราให้เขาเล่นเกมขว้างบอล กับเล่นเกมลิงชิงบอลแสดงว่า แสดงว่าเราต้องการให้เขา เอ่อแสดงทักษะเรื่องของการโยนการรับ
อ่าการโยนบอลการรับ
อ่ะการการเคลื่อนที่โดยใช้อุปกรณ์เนาะ
การโยนการรับอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
การเออก็ดีดีครับ
ฉะนั้นเราอาจจะเป็นการทดสอบที่ อ่าแข่งกันแบบ ให้โยนบอลสไลด์ อ่าโยนบอลไปด้วยสไลด์ไปด้วยอย่างนี้ครับ
เออ
แต่ว่าใช้แข่งกันเป็นกลุ่มอย่างนี้ได้ไหมครับ
ได้ได้ค่ะ
อ่าเป็นกลุ่มโดยโดยที่ว่าเกมที่คนสไลด์หันหน้าเข้าหากัน
ได้
อ่าใช่ครับ
เรากำหนดจุดไว้ก็คือว่าสไลด์ไป
เมื่อกี้คุณครูได้สาธิตการสไลด์อยู่เนาะ
ใช่ครับ
ถึงจุดนี้ก็กลับมาแล้วก็เปลี่ยนคู่ต่อไปอะไรประมาณนี้โอเคก
มีอยู่ครับ
อ่าใช่ใช่ค็รับผม
ถ้าถ้าสมมุติว่าเราขว้าง
ถ้าถ้าคุณไนท์
จับจับ
ไปก่อน
รับใช่ไหม
คู่กัน
ถ้าเราขว้างรับกับโยนบอลใช่ไหม ขว้างบอลโยนบอลลิงชิงบอลลิงชิงบอลก็คือการ การวิ่งการ รับการส่ง ดังนั้นคุณครูก็เอาอ่ะถ้าคุณครูจะเอา เป็นทีมประเภททีมคุณครูก็ ขว้างไหมล่ะเอ้ยหรือไม่ส่งบอลอุโมงค์นั่นไงที่คุณครูว่าน่ะ
การส่งบอลครับอ่า
เออส่งบอลอุโมงค์แล้วก็เลื่อนให้คนข้างหน้ามาอยู่ข้างหน้า
เอาเป็นการส่งบอลแต่ว่าแข่งกันก็คือ
เออ อย่างเช่น อ่าส่งบอลคนแรกคนคนสุดท้ายเสร็จแล้ววิ่งมาข้างหน้าคนสุดท้ายเสร็จแล้ววิ่งมาข้างหน้า ใครครบก่อนชนะอย่างเงี้ย มันก็ได้เรื่องส่งบอลด้วยได้รับบอลด้วยคราวนี้ก็เกมอ่าทดสอบที่สองก็อาจจะเป็น คนละฝั่งเนาะ คนละฝั่งแล้วก็ตั้งกลวย ส่งบอลให้คนข้างหน้าแล้วก็วิ่ง ซิกแซกไปต่อละแถวอีกแถวหนึ่งอย่างนี้ก็ได้ พอเข้าใจไหมเนี่ย
อันอันนี้เข้าใจครับอันนี้
เออประมาณ
ใจอยู่
ครับ
นี้
อาจจะ
แต่ถ้า
แบ่งทีมบางทีอาจจะดูลำบากนิดนึงถ้าให้เขาจับคู่จับคู่แล้วทดสอบไปเลยว่าเราเรากำหนดเป้าหมายว่า
อืม
ระยะทางไปนี้จากนี้ถึงจากกลวยตรงนี้ไปถึงตรงนี้นะใครใครโยนได้โยนรับได้ไม่ไม่ตกเลยอย่างนี้เราก็อาจจะให้เต็มสิบเต็มอะไรไปอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่ครับ
อ่ะน่าจะน่าจะง่ายกว่าสะดวกกว่าด้วย แล้วบางทีเผื่อว่าอันเนี้ยเราก็อาจจะให้คนที่ทำเสร็จแล้วนะมาเป็นกรรมการช่วยในการทดสอบของเราอีกได้ ถ้าเวลามันไม่ทันอย่างเงี้ยครับ
ไม่งั้นก็เอาแบบนี้ไหมครับเราจับสมมติว่าเด็กเด็กมียี่สิบคนนะครับเราก็จับเป็นแถวละห้าสี่แถวก็ให้แต่ละแถวจับคู่กันก็จะมีแถวที่หนึ่งแถวที่สองจับคู่กันแล้วก็ส่งบอลไปพร้อมๆกันไปกลับแล้วก็พอไปกลับแล้วให้คนอ่าที่อยู่ต่อไปก็ส่งส่งจนครบทุกคนแล้วถ้ากลุ่มไหนครบก่อนก็ให้นั่งลงก็เป็นฝ่ายชนะอย่างนี้เลยจะจะง่ายกว่าไหมครับ
อ่าแบบนั้นก็ได้ครับ
ดีครับก็ดีครับ
หรือจะใช้เงื่อนเวลาก็ได้นะคะคุณครู
อ่าใช่ครับ
จะเวลาทีมไหนได้เวลาน้อยที่สุดชนะอย่างเงี้ยก็ได้ได้คะแนนไปอะไรเงี้ยหรือจะใช้ถ้าคุณครูจะตั้งเงื่อนไขเวลาหรือถ้าคุณครูจะตั้งเงื่อนไขจำนวนครั้งก็ได้อย่างเงี้ยอ่าลองดูเอาอะไรดี
อ่ะโอเคครับเราเราร่วมกันกำหนดเนาะอ่าแบ่งนักเรียนเป็นสี่กลุ่มใช่ไหมครับหรือเราจะกำหนดอันนี้ก่อน
แบ่งนักเรียนเป็นสี่กลุ่มกลุ่มละห้าคนก็ได้มันก็จะยี่สิบคนพอดีแล้วก็ให้กลุ่มที่หนึ่งกับกลุ่มที่สองหันหน้าเข้าหากันอย่างเงี้ยสามสี่หันหน้าเข้าหากัน
กลุ่มหนึ่งกับสองคู่กันกลุ่มสามกับกลุ่มสี่คู่กัน
โดย โดย โดยให้อ่าโดยให้กลุ่มที่หนึ่งและกลุ่มที่สองหันหน้าเข้าหากันงั้นก็ได้อ่ะ
เนาะ อืมค่ะ
หนึ่งและสองนะเพื่อจับคู่
อ่ะถูกแล้วนี่
นี่ไงครับ
โอเคถูกแล้ว
สองสามสี่แล้วด้วยถูกแล้วด้วยสามสี่เข้าไปด้วย
อ่ะ
ใส่คอมมาหน่อย
เข้ามาตรงอ่ะตรงหน้าเลขสาม
อ่าใช่ค่ะ
หันหน้าเข้าหากันเสร็จครับ
เพื่อจับคู่
อ่ะพอแล้วค่ะพอแล้ว
ไหมอ่ะแต่อย่างนี้ก็ได้อ่ะโอเค
พอแล้ว อ่าโอเคพอแล้ว
ครับ
ข้อสองให้ปฏิบัติตามปฏิบัติ
ข้อสองเราจะบอกวิธีการปฏิบัตินะครับ
ทดสอบเลยนะทดสอบนักเรียนเคลื่อนที่โดยใช้อุปกรณ์ตามที่ครูกำหนดไหมอ่ะ
อ่าเอาไปเลยค่ะตามเมื่อกี้แหละค่ะพูดเลยแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปใส่ข้างล่างว่าเรากำหนดให้เขาทดสอบอะไรบ้าง
อืมเนี่ย
ทดสอบ
เดี๋ยวคน
ทดสอบ
การ
คนนำ
นักเรียน
เคลื่อนที่โดยใช้อุปกรณ์
คนนำเสนอจะเข้าใจไหม
ทดสอบการเคลื่อนที่โดยใช้อุปกรณ์
อ่ะ การเคลื่อนที่ โดยใช้อุปกรณ์
โดยการส่งบอลระดับอกอะไรประมาณนี้ไหมครับนี่เพิ่มไหมครับ
ในรูปแบบต่างๆ โดยใช้อุปกรณ์
หรือเราจะ
โดยการส่งบอลไป
เขียน เป็นวิธีปฏิบัติไหมครับหรือยังไงครับ
อืม
เรามาใส่ข้างล่างเลยนี่โดยเราก็มาขีดเป็น
อ่า
เป็นข้อเป็นข้อข้างล่าง
แล้วก็ข้างล่างก็แดดแดดว่ามีอะไรมั่งเราจะทดสอบอะไรมั่ง
ได้อ่า
ครับ
อ่าใช่
การส่งบอลอันนี้ส่งบอลระดับอก นี่ก็ว่าไป อย่างนี้ได้ไหม
อ่าแบบนี้ก็ได้ครับ
ส่งบอลระดับอก
แบบนี้ก็
สไลด์ส่งบอลระดับอก
เออสไลด์ส่งบอลระดับอกนี่ตุ้ยใส่สไลด์ลงไปข้างหน้าไป
สไลด์ก่อนเนาะ
ครับ ข้างหน้าเลย
มันมีคำว่าส่งบอลสองครั้ง
ส่ง
การสไลด์ส่งบอลระดับอก
ครับ
อ่าแล้วก็ข้อสอง แบบที่สอง enter ลงมาเลย อ่ะอันนี้ก็
สไลด์ส่งบอลระดับไหนบ้างศีรษะ
อันนี้ก็ สะดวกสำหรับคนที่นำมาใช้นำแผนไปใช้ต่อเพราะว่า เขาอ่านเขาก็จะรู้เลยว่า
อ่า
จะใช้แผนนี้ยังไง
ระดับศีรษะก่อนไป
สองที่สี่
ละ
ระดับระดับ
ระดับ โอเค เอาอีกข้อไหม
อ่าครับ
สองข้อก็พอแล้วตอนทดสอบน้องไม่ต้องเอาเยอะหรอกผมว่า
ครับ
สิบนาที
ครับ ก็คือรูปแบบจะมีทั้งสองรูปแบบเนาะระดับอกกับระดับศีรษะใช่ไหมครับ
ครับ
ครับผม
อ่า ประมาณนี้
ถามไหมครับ หรือแค่นี้ คือคือตามจริงถ้าถ้าละเอียดก็คือว่าเราจะมี ภาพอธิบายด้วยเนาะ
วิธีนะครับภาพอธิบายแล้วก็วิธีปฏิบัตินะครับ
อ่า
อันนี้เราต้องใส่ไหมครับ <laughs> ถ้าอยู่ในแผนตรงนี้
ใช่ใช่
ถ้าอยู่ในแผน
ส่วนส่วนตรงนี้ก็คือ
ไปใส่ใน
เราก็ต้อง
ว่าเราจะทำ
ไปใส่ส่วนล่างของ
เราจะใส่ท้ายแผน
อ่าไปใส่
อ่า
อ๋อเราใส่เป็น
ท้ายแผนครับเป็นเป็นเป็นใบความรู้ครับ
เป็นใบความรู้แทนนะครับ
เป็นใบความรู้ในเรื่องของวิธีการเล่นแล้วกันเนาะ
ครับ
โอเคครับ ถ้างั้นก็ มันก็จะไปขั้นตอนสุดท้ายเลย
ก็สรุปเลย
ก็เป็นขั้นสรุป อ่า
อืม
นำไปใช้ปฏิบัติ
นักเรียนเข้าแถวยังไงครับทีนี้เนาะเป็นนักเรี
ก็เข้าแถวเป็นกลุ่มเหมือนเดิมนะตุ้ย
ยนเข้าแถวมาเลย
เข้าแถว ครับเหมือนเหมือนเหมือนตอนแรกเลย
ครับ
สี่กลุ่มเราก็แบ่ง
อ่าเรายังไงครับต่อ
ไม่ใช่คำถามอันที่ผอมิกฝากไว้ช่วงต้นว่าคุณครู จะถามนักเรียนว่าอะไรบ้างอ่านักเรียนได้
เนี่ย
ทักษะอะไรบ้างใช่ไหมการเคลื่อนไหวโดยใช้
ครับ
เอ่ออุปกรณ์ เราพูดถึงเรื่องอุปกรณ์เนาะ การเคลื่อนไหวแบบใช้
อ่าตัวนี้เราอาจจะให้คุณครูติชมหรือว่าคุณครูอาจจะชมเนาะยกตัวอย่างกลุ่มที่
การ
ทำได้ดีตอนนี้ก็ได้เนี่ย
ใช่ค่ะ
ในข้อที่สองเนี่ย
เอาเป็นว่า ชื่นเอ่อชมเอ่อชื่นชมและให้ข้อเสนอแนะใช้คำนี้ได้ไหม
ชื่นชม ชื่นชมหรือให้ให้กลุ่มที่ทำ ทำได้ดีออกมาแสดงเป็นเป็นตัวอย่างก็ได้
อันนี้แหละ ในในในคำว่าครูติชมเนี่ยเปลี่ยนเป็นว่าชื่นชมและให้ข้อเสนอ
อ่ะ
ชื่นชม
แนะ
อ่า ข้อที่สอง
ชื่นชมและให้ข้อเสนอแนะ
อืมเราก็ไม่ต้องไปบอกเดี๋ยวรายละเอียดเพราะมันมีอยู่ในตัวอยู่แล้วว่าชื่นชมคือ ก็ชมนักเรียนแล้วก็ ให้เสนอแนะก็คือก็ให้ให้คนที่เขายังไม่ค่อยได้ปรับปรุงอะไรก็ว่าไปเนาะ คราวนี้สาม ให้นักเรียนช่วยกันแสดงความคิดเห็น ในหัวข้อที่เราถามกันมาเมื่อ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 ตอนนั้นน่ะ นักเรียนช่วยกัน ให้แสดงความคิดเห็น ว่าวันนี้เราได้เรียนรู้อะไรบ้างเนี่ยเห็นไหมการเคลื่อนไหวโดยใช้อุปกรณ์ วันนี้อุปกรณ์ที่เราใช้มีอะไร เอออย่างเงี้ยก็ได้ มันจะเป็นการสรุปไปในตัวเด็กเขาตอบมันก็เป็นการสรุปไปในตัวอยู่แล้ว
อ่าข้อสามใช่ไหมครับ
ข้อข้อสองนี่เอาออกเลยตุ้ยตัวตัวที่เป็นสีแดงเอาออกเลยครับ
เอา เอา เออเอาเอาตัวสีแดงลงมาใส่ข้อสามค่ะ
ใช่ครับ
อ่า ใส่ข้อสามต่อข้างล่างเลยโอเคลองเอาไปใส่ต่อข้างล่างค่ะเมื่อกี้ เคาะลงมาเคาะข้อสามลงมา มาใส่ตรงนี้
อะไรนะครับ
ย้อนกลับไปก่อน ตัวแดงๆเมื่อกี้น่ะอยู่ไหน เออนั่นแหละ
เออ
ไอไอ ตัดตัวนั้นมา ตัดออกก่อน
ก็มาวางต่อข้อที่
ใช่
อ่ะให้ก็ก็ก๊อปมาวางก็ได้เออ
สาม
การเคลื่อนไหวแบบใช้อุปกรณ์คืออะไร
อาจจะเป็นนักเรียนได้ประโยชน์จากการกิจกรรมนี้อะไรบ้าง
รู้ทักษะ อะไรบ้าง เออแล้วก็อันนึงนักเรียน อ่า อะไรล่ะสามารถใช้อุปกรณ์อะไรอ่าสามารถเด็กๆนอกจากอุปกรณ์ที่คุณครูนำมาให้เนี่ยนักเรียนสามารถใช้อุปกรณ์อะไรในการช่วยในการเคลื่อนไหวได้บ้างเนี่ย
นักเรียนจะนำนำความรู้ที่ได้
ตัวอย่างประมาณเนี้ย นอกจากอุปกรณ์ที่ครูเอามาให้วันเนี้ย นักเรียนสามารถเอาอะไรที่มาเป็นอุปกรณ์ในการช่วยในการเคลื่อนไหวได้บ้าง นี่คือคำถามที่ที่เด็กน่าจะตอบได้เพราะมันจะต่อยอดเรื่องของ อ่ากระบวนการคิดที่มันเกิด ต่อไป เนาะประมาณนี้นะคำถามนะคะ
อ่ะ
คุณจะเพิ่มก็ได้นะ
ครับ
ส่วนข้อสุดท้าย ก็คือนักเรียนสามารถอ่ะนี่แหละเอาตัวนี้ก็ได้นำความรู้ที่ได้ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร
อืมใช่ค่ะมันจะต่อกันนะคะ
จะต่อกัน
นักเรียนสามารถใช้ อุป อุปกรณ์อะไร
นำความรู้ที่ได้อ่ะใช้อุปกรณ์อะไร
เออ
นี่ข้อนี้
ในการเคลื่อนไหวบ้างเออ
ขออนุญาตที่ประชุมนะคะ ตอนนี้เหลือเวลาเจ็ดนาทีนะคะ แล้วก็เลือกผู้นำเสนอด้วยนะคะ อย่าลืม
ผู้นำเสนอเสร็จแล้วแต่ว่า
โอเคค่ะ
เหลือแต่อันนี้แหละเหลือแต่รูบิกวัดและประเมินผลนี่แหละ
มีมี ครับ
โอเค แล้วอาจจะทำกว้างๆไว้ก่อนก็ได้ค่ะ
จ้ะจ้ะ
โอเคแล้วตุ้ยคำถามเอาแค่นี้ก่อน
ครับ
ค่ะเอาแค่นี้ก่อนเนาะไม่ไม่เป็นไรเอาอีกข้อนึงนั่นแหละค่ะถูกแล้ว
อะไรอีกสักข้อไหมครับเอาแค่นี้ก่อนได้ไหมครับ
อ่ะ
เอาเรื่องเมื่อกี้ที่คุณครูอ่าวัฒนชัยบอกก็คือ
นักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้
อ่านักเรียน
นำทักษะดีไหมครับ
สามารถนำทักษะสามารถนำทักษะที่ครูสอนเอ่อที่ที่เรียนรู้วันนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันยังไง
นักเรียนสามารถนำทักษะ
ที่ได้เรียนรู้
ที่ได้ที่ได้เรียนรู้
ที่ทำ อ่าใช่ค่ะ